สวัสดีค่ะบีนะคะ วันนี้ก็มาอัดคลิปในรถอีกแล้วนะคะ เพราะว่าติดรถมาริโอมาทำงานนะคะ ก็เหลืออีกประมาณ1ชั่วโมงครึ่งบีถึงจะได้เข้างานนะคะ ก็เลย มาอัดคลิปพูดคุยนะคะ วันนี้บีก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของผู้หญิงไทยนะคะ ที่แต่งงานแล้ว แล้วก็ต้องมาหย่าร้างเลิกลากันไปนะคะ ในกรณีนี้นะคะบีก็จะพูดเกี่ยวกับประเทศที่บีอยู่นะคะ ก็คือประเทศ Australia นะคะ ใครก็ตามนะคะที่กำลังทำเรื่องแต่งงาน กำลังทำวีซ่าคู่สมรสหรือวีซ่าคู่หมั้น แล้วกำลังรอวีซ่าอยู่นะคะ ถ้าวีซ่าผ่านแล้วคุณก็จะต้องมาอยู่ที่ Australia กับแฟนของคุณใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมคะว่าวีซ่าตรงนี้คุณอยู่ได้แค่2ปีนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณกับแฟนของคุณอยู่กันอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย หลังจาก2ปี Immigration เขาก็จะส่งจดหมายเป็นเอกสารนะคะมาให้แฟนคุณ แล้วก็ต้องกรอกข้อความกรอกเอกสาร แล้วก็แฟนของคุณก็ต้องเซ็น แล้วคุณก็ต้องเซ็น แล้วก็ส่งกลับไปที่ Immigration เพื่อที่เขาจะอนุมัติ เปลี่ยนวีซ่าของคุณเป็น PR ก็คือ Permanent นะคะ เพื่อที่คุณสามารถที่จะอยู่ Australia ได้ วีซ่าตัวนี้นะคะ คุณน่ะ ก็สามารถที่จะอยู่ได้อีก 5 ปี หลังจาก 5 ปี คุณก็สามารถไปสแตมป์ได้อีกนะคะ ก็เสียเงินแล้วก็ไปสแตมป์ได้อีก ก็คือต่อวีซ่าได้อีก และถ้าหากคุณอยากจะเปลี่ยนจาก PR ไปเป็น Citizen คุณก็ไปสมัครแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ไปสอบ ถ้าสอบไม่ผ่านเขาก็จะให้คุณสอบอีก แต่ว่าคุณก็จะต้องเสียเงินไปอีกเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่าน เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องอ่านหนังสือให้มากๆ เกี่ยวกับประวัติของ Australia เพื่อที่คุณจะสามารถที่จะสอบผ่านได้นะคะ พอคุณได้เป็น Citizen แล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่คุณสอบผ่านแล้ว คุณก็จะได้ Australia พาสปอร์ตนะคะ ซึ่งก็จะทำให้คุณน่ะมีทั้ง Australia พาสปอร์ตแล้วก็ไทยพาสปอร์ต ซึ่งก็เท่ากับว่าคุณได้2สัญชาติ นะคะ มันก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆ มั่นคงมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาพูดในกรณีของ ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วกับแฟนของเรา แล้วมันไม่ work ทะเลาะกันบ่อย แฟนไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับภาพที่เราคิดไว้ว่าเขาจะดีกับเรา กลายเป็นว่าแฟนเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ให้เงินให้ทอง คือ เป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดอะค่ะ ฝรั่งที่นี่มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ บีก็ไม่รู้ว่า กว่าเราจะแต่งงานมากับฝรั่งได้เนี่ยเราดูใจกันนานกันพอหรือยัง เพราะว่า บางทีพอเรามาอยู่ที่นี่ปุ๊บจากที่เราคิดไว้ว่าเขาจะดีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาเห็นแก่ตัวก็มีนะคะ กลายเป็นว่า เรากับสามีของเราเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมาก ทำให้สามีของคุณเนี่ย เบื่อแล้วไม่อยากที่จะสปอนเซอร์คุณอีกต่อไป ในกรณีนี้นะคะคุณยังไม่ได้ PR เลยเนี่ย แล้วคุณจะทำยังไงคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคะถ้าเขาไม่เซ็น PR ให้คุณ ถ้า2 ปี เขาไม่เซ็น PR ให้คุณเนี่ยแล้วเขา สามารถที่จะขอยกเลิกวีซ่าได้คุณทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากคุณจะต้องกลับเมืองไทยอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้องใช้ความอดทน ประคับประคองชีวิตครอบครัวของคุณให้ได้หลังจาก2 ปีขึ้นไปนะคะ หลังจากคุณได้ PR แล้วมันก็เหมือนกับนกที่มีปีกคุณสามารถที่จะโบยบินไปไหนก็ได้เขาไม่สามารถที่จะยกเลิกวีซ่าของคุณได้ นะคะตรงนี้นะคะ บีก็ไม่ได้สนับสนุนให้ ผู้หญิงไทยแต่งงานกับฝรั่งเพื่อที่จะได้ PR แล้วก็ทิ้งฝรั่งนะคะ ในกรณีที่สามีของเราเนี่ยไม่ดีเห็นแก่ตัว หลายๆเรื่องที่เรารับไม่ได้ หลังจากที่เราได้ PR แล้วถ้าเราจะเลิกกับเขาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะมา cancel วีซ่าของเราได้ แต่ถ้าในกรณีที่เขาดี กับเรา รักเรา ให้เกียรติเรา แต่ว่าเรายังทิ้งเขาไปอันนี้บีก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำแบบนี้นะคะเพราะว่า มันก็มีหลายคนนะคะที่ทำแบบนี้แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของผู้หญิงไทยเนี่ยเสียแล้วฝรั่งเขาก็จะพูดต่อๆกันไปเขาก็จะกลัวมากเลยกับการที่จะคบกับผู้หญิงไทย นะคะทำให้ผู้หญิงไทยรุ่นหลังๆเนี่ย จะหาผัวฝรั่งยากนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ถ้าคุณน่ะ มีปัญหากับแฟนคุณ แล้วแต่ว่าแฟนคุณเนี่ยเขาก็ ไม่พูดอะไรคือมีปัญหาไม่เข้าใจกันทะเลาะกันแต่ว่าแฟนของคุณเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็จะเซ็น PR ให้คุณ บีก็อยากให้คุณเนี่ย ประคับประคองไปให้ได้นะคะอย่าไป อย่าไปขอความช่วยเหลือกับสถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็น Centrelink หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Free Lawyer อะไรก็แล้วแต่อย่าทำเลยนะคะ เพราะว่ามันถ้าคุณคิดว่าเขาจะสามารถ support คุณเรื่องเงินช่วยเหลือคุณเรื่องเงิน ถ้าสามีคุณไม่ดูแล เป็นความคิดที่ผิดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานนี้ เขาก็จะมี record ของคุณ เขาก็จะมีประวัติของคุณ แล้วเขาก็จะส่งเรื่องไปที่สถานทูต ซึ่งทำให้สถานทูตมีประวัติตัวนี้ แล้วเขาก็จะส่งจดหมายไปหาแฟนของคุณ ถามว่าตอนนี้ relationship ของคุณกับแฟนของคุณเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งส่วนมากฝรั่งเขาจะไม่ชอบโกหก เขาก็จะพูดความจริง ว่าเออเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็จะทำให้คุณโดนปฏิเสธวีซ่า PR นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่แฟนไม่พูดอะไร แล้วแฟนดูเหมือนว่าจะช่วยเรื่อง PR เซ็น PR ให้คุณ ก็ไม่ควรที่จะไปปรึกษาหน่วยงานราชการนะคะ บีคิดว่าถ้าคุณมีเพื่อนที่นี่ คุณให้เพื่อนช่วยเหลือคุณดีกว่านะคะ เรื่องที่อยู่อาศัยหรือเรื่องงานเรื่องการนะคะ ถ้าแฟนของคุณเขาต้องการแค่เลิกกับคุณ แต่เขาก็ยังจะเซ็น PR ให้คุณ คุณก็ไม่ควรที่จะไปปรึกษาหน่วยงานราชการของที่นี่ ศูนย์ช่วยเหลือของที่นี่ บีไม่แนะนำนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะมี record ติดตัวทำให้ Immigration เขารู้สถานการณ์ของคุณกับแฟนเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นปัญหายุ่งยากตามมาทีหลังนะคะ ข้อแนะนำของบีนะคะก็คือบีก็อยากให้คุณนะถามใจตัวเองดูก่อนว่า คุณต้องการที่จะกลับเมืองไทย หรือว่าคุณต้องการที่อยู่ที่นี่ ถ้าคุณต้องการที่จะอยู่ที่นี่ คุณก็ต้องหันหน้าคุยกับแฟนของคุณ อดทน อดทนให้ได้มากที่สุด จนกว่าที่คุณจะได้ PR นะคะ แล้วในกรณีที่แฟนของคุณต้องการจะเลิกกับคุณ เขาต้องการที่จะส่งคุณกลับเมืองไทย และต้องการที่จะหย่ากับคุณ ในกรณีนี้คือหมดหวังแน่ๆกับการที่จะได้ PR ใช่ไหมคะ คุณก็สามารถที่จะไปปรึกษาทนายความที่เขาว่าความให้ฟรีๆไม่เสียเงินที่นี่ก็มีนะคะ คุณสามารถไปปรึกษาได้ เพราะว่าที่นี่กฎหมายเขาจะคุ้มครองดูแลผู้หญิงมากๆเลย เป็นทนายความเกี่ยวกับครอบครัว ปัญหาครอบครัว คุณก็ไปปรึกษาเขาได้ เผลอๆเขาจะช่วยคุณไฟนะคะ กับแฟนของคุณ เผลอๆคุณอาจจะมีเงินกลับบ้านติดมือสำหรับค่าหย่านะคะ อันนี้ก็ในกรณีที่คุณจดทะเบียนสมรสที่เมืองนอกนะคะ แต่ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยเนี่ย อันนี้บีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะสามารถ ฟ้องหย่า เรียกร้องเอาเงินกับฝรั่งยังไง แต่ถ้าในกรณีที่คุณจดทะเบียนสมรสที่เมืองนอกเนี่ยที่นี่ที่ Australia เนี่ยกฎหมายเขาก็จะคุ้มครองผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ค่ะบีก็พูดเป็นแนวทางสำหรับคนที่แต่งงานกับฝรั่งนะคะบีก็พูดเป็นแนวทางเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ รู้ว่า คุณจะต้องทำยังไง หลังจากที่คุณได้วีซ่าแล้วถ้าในกรณีที่แฟนของคุณเนี่ยไม่ดีเห็นแก่ตัว หรือว่าเข้ากันไม่ได้เลย แล้วคุณคิดที่จะเลิก ก็อยากให้คุณคิดสักนิดนะคะว่าถ้าคุณต้องการที่อยู่ที่นี่ต่อนะคะ ต้องการที่จะอาศัยอยู่ Australia ก็ให้คิดสักนิดนะคะว่าจะทำอะไรก็ทำได้ แต่ว่าต้องให้ได้ PR ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้บีก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปของบีนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะที่กด ติดตามช่องของบีกับมาริโอนะคะ ค่ะวันนี้บีก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย